สาธุการพระเจ้าแห่งเช้าวันใหม่พระบิดาเจ้าข้าเช้าวันใหม่ ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับ เช้าวันใหม่ที่พระองค์ทรงให้ลูกและข้าพระองค์ทั้งหลายได้ตื่นขึ้นมา ขอบคุณสำหรับลมหายใจขอบคุณสำหรับร่างกายที่พระองค์ทรงประทานให้ ขอบคุณสำหรับความรักอันยิ่งใหญ่ที่มีให้กับพวกเรา ในเช้าวันใหม่ที่มี กำลังที่จะตื่นขึ้นมา เพื่อ อ่านพระวจนะของพระองค์เพื่อมาเฝ้าเดี่ยวเพื่อมาประชุม ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณสำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่นี้ขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญาให้กับเราในเช้าวันใหม่นี้ที่จะอ่านพระวจนะของพระองค์ ได้เรียนรู้ถึงพระคำของพระองค์อย่างถ่องแท้พระบิดาเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงเจิมเราเจิมสติปัญญาเราทุกๆคนพระบิดาเจ้าค่ะ ที่จะ เรียนรู้ขอบคุณ ขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญาให้กับนกเจิมปากนก เจิมสติปัญญาพวกเราทุกคนด้วยพระบิดาเจ้าค่ะ ลูกอธิษฐานทูลขอพระองค์ในเช้าวันใหม่นี้ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
อาเมน พระธรรมมาระโกบทที่สิบห้า ข้อยี่สิบเอ็ด ถึงสี่สิบเอ็ด มีคนหนึ่งชื่อซีโมนชาวไซรีน เป็นบิดาของอเล็กซานเดอร์และรูฟัส เดินมาจากบ้านนอกตามทางนั้น เขาก็เกณฑ์ซีโมนให้แบกกางเขนของพระองค์ไป เขาพาพระองค์มาถึงตำบลหนึ่งชื่อกลโกธา แปลว่ากะโหลกศีรษะ แล้วเขาเอาเหล้าองุ่นระคนกับมดยอบให้พระองค์เสวย แต่พระองค์ไม่รับ เขาตรึงพระองค์ที่กางเขน แล้วเขาก็เอาฉลองพระองค์จับสลากแบ่งปันกัน เพื่อจะรู้ว่าใครจะได้อะไร เมื่อเขาตรึงพระองค์ไว้นั้นเป็นเวลาเช้าสามโมง มีข้อหาที่ลงโทษพระองค์เขียนไว้ว่ากษัตริย์ของพวกยิว เขาเอาโจรสองคนตรึงไว้พร้อมกับพระองค์ ข้างขวาคนหนึ่ง ข้างซ้ายคนหนึ่ง ต้องสำเร็จตามพระคัมภีร์ที่ว่าท่านถูกนับเข้ากับคนล่วงเกิน ฝ่ายคนทั้งปวงที่เดินผ่านไปมานั้นก็กล่าวเหยียดหยามพระองค์ สั่นศีรษะเยาะเย้ยว่า เอ้า เฮล เจ้าผู้จะทำลายพระวิหารและสร้างขึ้นในสามวันน่ะ จงช่วยตัวเองให้รอดและลงมาจากกางเขนเถิด พวกมหาปุโรหิตกับพวกธรรมาจารย์ก็เยาะเย้ยพระองค์ ในระหว่างพวกเขา เองเหมือนกันว่าเขาช่วยคนอื่นให้รอดแต่ช่วยตัวเองไม่ได้ ให้พระให้เจ้าพระคริสต์กษัตริย์แห่งอิสราเอล ลงมาจากกางเขนเดี๋ยวนี้เถอะ เพื่อเราจะได้เห็นและเชื่อ และสองคนนั้นที่ถูกตรึงไว้กับพระองค์ก็กล่าวคำหยาบช้าต่อพระองค์ ครั้นเวลาเที่ยงก็บังเกิดมืดมัวทั่วแผ่นดินจนถึงบ่ายสามโมง พอบ่ายสามโมงแล้วพระเยซูทรงร้องเสียงดังว่า เอโอเอโลอี เอโลอี ลามาสบักธานี แปลว่า พระเจ้าของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย บางคนที่ยืนอยู่ที่นั่นเมื่อได้ยินก็ทูลว่าก็พูดว่า ดูเถิดเขาเรียกเอลียา มีคนหนึ่งวิ่งไปเอาฟองน้ำชุบเหล้าองุ่นเปรี้ยวเสียบปลายไม้อ้อ ส่งให้พระองค์เสวยแล้วว่า ให้เราคอยดูว่าเอลียา จะมาปลดเขาลงหรือไม่ ฝ่ายพระเยซูทรงร้องเสียงดังแล้วก็สิ้นพระชนม์ ขณะนั้นม่านในพระวิหารก็ขาดออกเป็นสองท่อน ตั้งแต่บนตลอดล่าง ส่วนนายร้อยที่ยืนอยู่ตรงพระพักตร์พระองค์ เมื่อเห็นว่าพระองค์สิ้นพระชนม์อย่างนั้นแล้ว จึงพูดว่า แท้จริงท่านผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้า มีพวกผู้หญิงมองดูอยู่แต่ไกล ในพวกผู้หญิงนั้นมีมารีชาวมักดาลา มารีมารดาของยากอบน้อย และของโยเซฟ และนางซาโลเม ผู้หญิงเหล่านั้นได้ติดตามและปรนนิบัติพระองค์ เมื่อพระองค์ยังอยู่ในแคว้นกาลิลี และผู้หญิงอื่นอีกหลายคนที่ได้ขึ้นมายังกรุงเยรูซาเล็มกับพระองค์ได้อยู่ที่นั่น เอเมน นะครับ พระคัมภีร์วันนี้นะครับ ก็เป็นเหตุการณ์การตรึงที่กางเขนของพระเยซูคริสต์นะครับ ก็เราเห็นว่ามันก็มีการอ้างถึงคำพยากรณ์ อ้างถึงพระคัมภีร์เดิมนะครับ ที่ผู้เผยพระวจนะพูดไว้หลายต่อหลายข้อหลายตอนเลยนะครับ ก็ ก็เราคงไม่ไม่ไปลงดีเทลตรงนั้นนะครับ แต่ว่าอยากจะให้พวกเราค่อยค่อยไปอ่านกันก็ได้นะครับ ว่าเสร็จแล้วเราไปอ่านพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามด้วยนะครับ ทั้งทั้งบทเลยนะครับ แล้วเราจะเห็นแล้วเราจะเข้าใจเหตุการณ์ภาพของการตรึงกางเขนของพระเยซูคริสต์ได้ได้ได้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าอิสยาห์ได้ได้กล่าวไว้ถึงถึงเรื่องนี้ทั้งบทเลยนะ ไม่ใช่เป็นแค่แค่ตอนเดียวที่ว่าที่ว่าพระองค์ทรง แบกความเจ็บไข้ไปนะ แต่เราเห็นภาพถึงการที่พระองค์ถูกบีบบังคับถูกจับมาทั้งที่พระองค์ไม่มีความผิดทั้งการที่พระองค์ไม่ได้ปริปากเลยนะ ในเวลาที่พวกเขาจับพวกเขาใส่ความพระองค์นะ พระองค์ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรพวกเขานะครับ เราสามารถไปอ่านได้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสาม แล้วเราก็จะเข้าใจถึงพระประสงค์ถึงความรักถึงแผนงานแห่งการไถ่ของพระเจ้าด้วยว่าการตรึงที่กางเขนเนี้ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ซ่อนอยู่นะครับนะเรามาดูหัววันนี้ที่พวกเราแบ่งปันกันมานะครับ ก็ก็เป็นหัวข้อที่ที่ดีนะครับ แล้วก็ ประเด็นของ ที่พี่จอนนี่แบ่งปันมาในเรื่องการพูดก็เป็นประเด็นที่ดีนะครับนะประเด็นพี่จอนนี่บอกว่าอะไรนะบอกว่าพระเยซูร้องว่าเอลีเอโลอีเอโลอีรามาสบักธานีใช่ไหมครับแล้วก็คนไปตีความคนไปบอกว่าเขากำลังเรียกเอลียานะครับก็สะท้อนแล้วก็สอนให้เราเห็นนะว่า บางครั้งหลายต่อหลายครั้งเนี่ยคน เราพูดอย่างหนึ่งแล้วก็คนก็นำไปตีความเป็นอีกอย่างหนึ่งคนก็ไปเข้าใจผิดนะฮะซึ่งบางครั้งคนก็เข้าใจผิดคำพูดของเราที่เราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นบางครั้งเราเองก็เหมือนกันเราเองก็อาจจะเข้าใจผิดคำพูดของคนอื่นนะเพราะฉะนั้น เราเองก็ควรที่จะเป็นคนที่ อย่าเพิ่งไปตีความอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรนะในคำพูดของผู้คนนะหากว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่แน่ใจนะเอ๊ะเราไม่ชัวร์หรือว่าเราอาจจะบอกว่าถ้าเราคิดว่าคำพูดของเขาเนี่ย เป็นในทางแง่ลบหรือกำลังโจมตีเราโจมตีคนในครอบครัวของเราเนี่ยเราอาจจะต้องกลับมาถามพระเจ้านะหรืออาจจะไปถามกับคนคนนั้นนะว่าเอ๊ะนี่คุณกำลังมาว่าเราหรือเปล่าทำไมถึงมาพูดแบบนี้นะก่อนที่เราจะไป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 ตอบโต้กลับหรือว่าไป ไปไปกระทำการอะไรก็ตามนะครับเพราะว่าเหมือนที่ที่พี่จอนนี่บอกนั่นแหละว่าหลายต่อหลายครั้งมนุษย์เราก็ตีความคลาดเคลื่อนนะจากสิ่งที่คนต้องการที่จะสื่อสารนะครับบางทีเนื้อหาอย่างหนึ่งคนฟังกันสามคนก็อาจจะตีความกันไปได้สามแบบตีความไปได้สามเรื่องนะว่าเขากำลังพูดเรื่องนี้บางทีก็ผิดพลาดที่เนื้อหาความหมายบางทีก็ไปผิดพลาดที่วัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายของการพูดนะมันมีความคลาดเคลื่อนในการตีความได้ได้หลายข้อหลายตอนเลยนะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่แมรี่แล้วก็เวโรนิก้าแบ่งปันกันมาใช่ไหมครับในเรื่องของที่พระเยซู ตรัสเอาไว้ในพิธีปัสกาในอาหารมื้อสุดท้ายว่าพระองค์จะไม่ดื่มเหล้าองุ่นอีกนะครับแล้วในตอนนี้เราก็เห็นว่าเมื่อเขานำเหล้าองุ่นผสมกับมดยอบมาให้พระองค์ดื่มพระองค์ก็ไม่ได้เสวยนะก็เป็นไปตามที่พระองค์ตรัสเอาไว้และตรงนี้แมรี่ก็ให้พวกเราได้เห็นภาพนะว่าว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็นแค่เหล้าองุ่นธรรมดานะมันเปรียบมันเป็นเหมือนยาที่ที่เขาช่วยให้คนช่วยบรรเทาความเจ็บปวดให้กับนักโทษที่จะถูกตรึงกางเขนนะเปรียบเสมือนเหมือนหมอสมัยนี้จะผ่าตัดเนี่ยก็มีการให้ยาชาให้ยาสลบนะเอ่อให้ยาแก้ปวดนะเพื่อที่เพื่อที่จะช่วยบรรเทานะเราเห็นว่าแม้ คนในสมัยนั้นเองเขาเขาก็มีกระบวนการเขาก็มีการให้ให้นำเหล้าองุ่นมาผสมกับมดย่อผสมกับยาเพื่อที่จะทำให้ผู้ที่จะถูกตรึงเนี่ยเอ่อช่วยช่วยบรรเทาตรงนี้ไปไปด้วยนะครับนะแต่ว่าเราเห็นภาพว่าพระเยซูเลือกที่จะไม่รับนะทำให้เราเห็นว่าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าจริงๆว่าพระองค์จะมาแบกรับเอาความทุกข์ทรมานมาแบกรับเอาความบาปมาแบกรับเอาการลงโทษที่สมควรจะตกแก่พวกเราไปอย่างอย่างอย่างเต็มที่อย่างเต็มขนาดจริงๆนะครับนั่นก็เป็นภาพที่เราได้เห็นนะทำให้เราเห็นภาพถึงความว่า ว่าพระองค์ว่าพระองค์เลือกทางนี้จริงๆนะว่าพระองค์ตัดสินใจในการที่จะทำตามในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้านะแล้วก็พระองค์นิ่งไม่ปริปากเลยนะผู้คนจะต่อว่าผู้คนจะ ว่ายังไงกับพระองค์เนี่ยพระองค์ไม่ได้ปริปากเลยนะแม้ว่าพระองค์ไม่ได้มีความผิดแม้มนุษย์จะเยาะเย้ยพระองค์นะครับเราเห็นอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าพระเยซูเนี่ยมองที่พระเจ้าไม่ได้มองที่มนุษย์จริงๆนะครับพระองค์สิ่งที่พระองค์ พูดมีอยู่ แค่ในช่วงสามชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตที่ที่ที่ความมืดมาปกคลุมแผ่นดินแล้วที่พระองค์ไม่สัมผัสถึงการทรงสถิตที่พระองค์ไม่ได้สัมผัสถึงการเชื่อมโยงกับพระเจ้าพระบิดาเพราะว่าความบาปที่หนาแน่นที่มันมา ที่มันมาขวางกั้นพระองค์ไว้นะครับเหมือนที่พระคำบอกไว้มันมนุษย์เนี่ยก็ความบาปก็เป็นสิ่งที่ขวางกั้นมนุษย์จากพระเจ้านะในเวลานั้นเป็นเวลาที่ความบาปของคนทั้งโลกนะความบาปไม่ใช่ของคนทั้งโลกความบาปของคนมากมายเนี่ยถูกรวบรวมไปอยู่ที่พระองค์นะครับความบาปของทุกคนเนี่ยถูกถูกเทลงไปที่พระองค์มันแล้วมันก็กลายเป็นสิ่งที่ขวางกั้นพระองค์กับกับพระเจ้าในที่สุดและนั่นคือเป็นเหตุการณ์เดียวที่พระองค์ปริปากพูดออกมานะพูดเราจะเห็นว่าภาพคำพูดของพระองค์ก็คือทำให้เราสะท้อนให้เราเห็นถึง การที่พระเจ้านั้นพระเยซูนั้นทรงทรงมองที่พระเจ้าทรงโฟกัสที่พระเจ้านะเหมือนที่บอกพระองค์ไม่ได้มาโฟกัสที่ความทุกข์ทรมานของร่างกายที่พระองค์ต้องเผชิญนะพระองค์ไม่ได้มองที่ผู้คนที่มาเยาะเย้ยพระองค์นะว่าเฮ้ยคนนี้เคยเป็นคนที่ติดตามเราเป็นคนที่ นับถือเราเป็นคนที่เราอาจจะเคยรักษาเคยทำการอัศจรรย์ให้เขาหรือเปล่านะหรือว่าคนหรือว่าไม่พระองค์ไม่ได้มามองว่าเอ๊ะสาวกของพระองค์เนี่ยทอดทิ้งพระองค์เนี่ยไม่มีใคร ช่วยพระองค์แต่พระองค์มองที่พระเจ้านะครับแน่นอนว่าจริงๆแล้วพระเยซูรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วสาวกก็จะทิ้งพระองค์ไปหมดก็เป็นไปตาม คำที่ที่ ถูกพยากรณ์เอาไว้แล้วผมก็รู้ว่ามันจะเป็นไปตามนั้นนะแต่อยากจะให้เห็นภาพอยากให้เข้าใจมุมนี้ว่าว่าหลายต่อหลายครั้งในความเป็นมนุษย์อ่ะเรา เราเราเองต้องต้องเรียนรู้ตรงนี้จากพระเจ้านะฮะเพราะว่าหลายต่อหลายครั้งเวลาที่เกิดเหตุการณ์หรือมีอะไรเนี่ยเราก็จะ ง่ายที่เราจะถูก มารซาตานใส่ความคิดเข้ามานะให้เราคิดในแง่ที่ไม่ดีนะครับเช่นว่าเอ้ยทำไมคนนี้เขาทิ้งเราไปเนี่ยอยู่กันมาตั้งนานแล้วเนี่ยเออนะหรือว่าบางทีก็เกิดเป็นความน้อยอกน้อยใจนะว่าเอออะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะว่าเราดีกับเขาว่าว่า มีสารพัดมากมายความคิดที่ที่มารมันจะใส่เข้ามาและทำให้ผู้คนนั้นเกิดความ น้อยเนื้อต่ำใจเกิดความแตกแยกเกิดความไม่เข้าใจกันนะครับแต่เราเห็นพระเยซูเนี่ยเป็นแบบอย่างให้กับเรานะในการที่ไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยนะพระองค์สิ่งที่พระองค์ทรงโฟกัสสิ่งที่พระองค์ทรงใส่ใจก็คือสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระบิดาสิ่งที่สิ่งที่พระองค์ใส่ใจก็คือความสัมพันธ์กับพระเจ้าพระบิดามากกว่านะครับนั่นคือสิ่งที่เราเองก็ควรที่จะให้ความสำคัญแล้วก็ให้ให้ความใส่ใจนะอีกมุมหนึ่งที่นะที่แมรี่แบ่งปันว่าเราได้เห็นว่าพระเจ้าทรงเริ่มต้นตั้งแต่ในตอนนี้แล้วนะในการที่พระองค์ทรงมีแผนงานกับคนต่างชาตินะครับมีการให้ ซีโมนซึ่งเป็นคนต่างชาติเป็นชาวไซรีนเนี่ยได้มีโอกาสมาถูกเกณฑ์ถูกบังคับในการร่วมแบกกางเขนกับพระองค์นะครับในเรื่องของคนต่างชาติเนี่ยก็เรา เราจะเห็นว่านอกจากซีซีโมนแล้วก็จะเป็นพวกทหารนะครับอันนี้นกอยากให้ดูอีกมุมหนึ่งว่า เนี่ย คนต่างชาติเนี่ยที่ไม่ได้มีความ รู้เรื่องพระเจ้าอะไรมากมายนะแต่ว่าเมื่อเขาได้เห็นนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเองก็ก็ก็ยอมรับนะว่าว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าเมื่อเขาได้เห็นถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าโอ้คนพวกนี้เป็นบุตรของพระเจ้าจริงๆนะแต่กลับกันนะชนชาติอิสราเอลที่รู้จัก พระเจ้าและพระลักษณะของพระองค์ดีเรียนรู้ถึงคำพยากรณ์ต่างๆมากมายนะแต่ว่าพวกเขากลับไม่ได้ กลับไม่ได้มีความตระหนักรู้ในข้อนี้นะคือชาวอิสราเอลเนี่ยเราเห็นว่าอยู่ในภาพที่เออคนต่างชาติก็ยังเห็นน่ะแต่ตัวเขาเองที่เป็นอิสราเอลกลับกลับไม่เห็นนะถูกปิดบังตาใจเอาไว้อย่างสมบูรณ์จริงๆนะแล้วมีคำพูดของเขาที่บอกว่าที่พวกปุโรหิตนะเราเห็นว่าในระหว่างที่เยาะเย้ยเนี่ยมาบอกว่า ให้พระคริสต์กษัตริย์แห่งอิสราเอลลงมาจากกางเขนเดี๋ยวนี้เถิดเพื่อเราจะได้เห็นและเชื่อนะอันนี้เป็น เป็น ข้อความที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะเพื่อจะได้เห็นและเชื่อนะครับซึ่งแตกต่างกันนะกับกับหลักซึ่งจริงแล้วอันเนี้ย สำหรับพระเจ้าเนี่ยเราเราทุกคนรู้ดีนะว่าเราเองต้องเชื่อแล้วเราจะได้เห็นนะถ้าเราเชื่อเราจะได้เห็นนะแต่ถ้าเราเห็นแล้วเราค่อยเชื่อเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความเชื่อนะแล้วสำหรับคนที่ไม่เชื่อบางครั้งเนี่ยต่อให้เห็นมากแค่ไหนเขาก็ไม่เชื่ออยู่ดีในเวลานี้เนี่ยพวกปุโรหิตธรรมาจารย์เห็น เห็นมาสารพัดตลอด พันธกิจของพระเยซูนะหรือแม้กระทั่งในสามชั่วโมงสุดท้ายที่เกิดความมืดปกคลุมทั่วอิสราเอลแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเหตุการณ์ที่ม่านพระวิหารฉีกขาดที่แม้กระทั่ง ทหารชาวโรมันยังยอมรับว่าชายผู้นี้เป็นบุตรของพระเจ้าแน่นอนจริงๆนะแต่ พวกปุโรหิตธรรมาจารย์ที่ได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ยังไม่ได้เชื่ออยู่ดีนะฮะก็ยังเชื่อว่าพระองค์เป็นคนลวงโลกอยู่ดีก็ยังเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ที่หมิ่นประมาทพระเจ้าอยู่ดีเป็นคนที่สมควรที่จะตายแล้วนั่นแหละนะเราเห็นว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าคือคนที่ไม่เชื่อเนี่ยให้เห็นมันก็ไม่เชื่ออยู่ดีนะแต่สำหรับคนที่มีความเชื่อแน่นอนทีเดียวเราควรที่จะเชื่อแม้เราไม่ต้องเห็นนะเชื่อโดยไม่ต้องเห็นก็เป็นสิ่งที่ที่ดีนะครับแล้วก็ความเชื่อก็จะทำให้เราได้เห็นงานยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเองนะครับนะนะเราเห็นว่า มีอีกมุมหนึ่งนะเหมือนที่เวโรนิก้าแบ่งปันว่าเมื่อพระเจ้าทำ อะไรเนี่ยมันจะไม่มีเลยว่าว่ามนุษย์จะไม่รู้มนุษย์จะปฏิเสธว่าไม่เห็นนะมนุษย์เราเห็นเมฆฝนเราเราก็สังเกตแล้วก็รู้ได้ว่าฝนจะตกนะเมื่อพระเจ้ากระทำเนี่ยเราจะไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเฮ้ยเราไม่เห็นเราไม่สังเกตนะถ้าเราจะ ไม่เห็นไม่รู้ก็เป็นกรณีเดียวว่าเราทำตาใจของเราให้บอดเห็นแต่เรามองเห็นแต่เราไม่รับรู้นะได้ยินแต่เราไม่ฟังนะครับเหมือนในเวลาเนี้ยเหมือนที่บอกว่าคือเวลาเที่ยงวันถึงบ่ายสามเป็นเวลาที่มันสว่างที่สุดอะแต่กลับ ปรากฏเป็นเหตุการณ์ที่เป็นความมืดปกคลุมไปทั่วนะไม่มีใครจะปฏิเสธได้ว่าเฮ้ยเราไม่ทันสังเกตนะเฮ้ยเราไม่ได้สังเกตเลยบางทีในชีวิตเรามันมีเหมือนกันนะที่เราไม่ได้สังเกตหรือไม่ได้ยินไม่ได้ฟังบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าเราอาจจะกำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ไม่มีสมาธิจดจ่อหรือเราอาจจะจิตใจล่องลอยไปทางอื่นนะบางทีเราก็ไม่ได้ยินคำของผู้คนบางทีเราก็ไม่เห็นสิ่งที่ที่อยู่ตรงหน้าแต่ เหตุการณ์ที่พระเจ้าทำเนี่ยมันไม่มีใครที่ปฏิเสธได้ว่าเฮ้ยไม่เห็นไม่ได้สังเกตเป็นความมืดที่ปกคลุมอยู่ถึงสามชั่วโมงนะครับนั่นนั่นก็เป็นสิ่งที่ เราก็ได้เห็นนะว่าว่านั่นคือสิ่งที่พระเจ้ากระทำนะและในความมืดที่ปกคลุมอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมีมีพระคำอยู่ในคำเผยพระวจนะในพระคัมภีร์เดิมเหมือนกันนกนกจำข้อไม่ได้ละนะที่แต่ว่าเคยเคยแบ่งปันไว้ให้พี่น้องบางคนฟังอยู่ที่บอกว่าในวันแห่งความมืดครึ้มเนี่ยคือวันที่พระเจ้าจะช่วยการช่วยเหลือการช่วยกู้อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามาถึงชนชาติของพระองค์นะครับเราก็เห็นว่าอืมนี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นวันที่เราเห็นถึงการช่วยกู้มาถึงจริงๆนะเป็นวันที่ความรอดมาถึงจริงๆคือวันที่ความมืดเนี่ยปกคลุมมืดทึบไปหมดนะครับนั่นคือวันที่ความรอดของพระเจ้าก็มาถึงแล้ววันที่การช่วยกู้ชนชาติของพระองค์มาถึงแล้วนะแต่คนอิสราเอลก็ยังไม่รู้ไม่เห็นอยู่ดีนะก็ก็จะหมดแล้วแต่ว่าก่อนจบนกให้มีข้อสังเกตนะจริงๆแล้ว คงไม่ได้ลงดีเทลแต่เราอยากให้ดูว่ามีมีตัวเลขที่น่าสนใจอยู่ในเหตุการณ์ตรงนี้นะครับเหตุการณ์ สามพระเยซูถูกตรึงเก้าโมงจนถึงเที่ยงนะครับก็เป็นสามชั่วโมงที่มีความสว่างหลังจากนั้นเที่ยงถึงบ่ายสามนะก็เป็นสามชั่วโมงแห่งความมืดทึบนะฮะเราเห็นถึงความทั้งมีความมืดมีความสว่างเราเห็นถึงความสมดุลของพระเจ้าเราเห็นถึง สามกับสามคือหกเราเห็นถึงภาพเราเห็นถึงตัวเลขนะว่าว่าเป็นหกชั่วโมงนะที่พระเยซูทำพันธกิจอยู่บนกางเขนนะเหมือน ซึ่งซึ่งซึ่งมันนกนึกไปถึงหกวันที่พระเจ้าทรงทรงสร้างสรรพสิ่งนะฮะพระองค์ทำการงานด้วยด้วยด้วยตัวเลขหก หกวันหกชั่วโมงในเวลานี้นะหรือว่าสาม สามชั่วโมงที่มืดทึบใน ในอิสราเอลในตอนนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่ที่มีความมืดทึบเหมือนกันนะตอนที่พระเจ้าทรงไถ่ชนชาติอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์ในภัยพิบัติเรื่องความมืดทึบนะตอนนั้นก็มีความมืดทึบบังเกิดอยู่ในแผ่นดินอียิปต์อยู่สามวันนะครับนะแล้วก็จากสามวันเนี้ยมาอยู่ในอิสราเอลเป็นสามชั่วโมงทำให้เราเห็นว่าจริงๆเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันมีเงาของกันและกันเหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยมันก็เป็นเงาของการมาถึงของพระเยซูคริสต์นะมันเป็นเงาของพันธกิจมันเป็นเงาถึงถึงสิ่งที่พระเจ้าตั้งใจจะทำเอาไว้ในในชีวิตของอ่าในใน ผ่านทางองค์พระเยซูเพื่อพวกเราทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นนะนั่นคือสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่อยากให้พวกเราได้ได้ที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้นะมันก็มีหลายข้อหลายประเด็นนะอยู่ที่ว่าพระเจ้าจะคุยอะไรกับพวกเราแต่ละคนนะแต่เราเห็นว่านี่คือเหตุการณ์ที่อยากให้พวกเรามั่นใจในในความรอดของพระองค์นะมั่นใจในในความรักของพระองค์นะแล้วก็อย่าลืมว่าเสร็จแล้วเราไปอ่านพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามกันด้วยนะครับแล้วเราจะได้ ใคร่ครวญแล้วก็เข้าใจถึงถึงแผนงานถึงความรักของพระเจ้าเพื่อพวกเรานะครับนะ